เราก็งงเหมือนกัน
อันดับแรกนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นป้ายทีกงนะคะ ซึ่งชาวจีนฮกเกี้ยนเขาจะเคารพบูชากันนะคะ หรือนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตั๋วแบบง่ายๆนะคะ สไตล์เรียบๆ ก็คือพระประธานที่บ้านนะคะ เป็นเทพเจ้ากวนอู หรือว่าคนที่บ้านเรียกว่าเต้เอียนะคะ
Let it, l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 et it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
สวัสดีค่ะน้องการ <laughs> ไม่ต้องใส่มาร์กก็ได้นี่ มาทำอะไรที่บ้านพี่ มาทำอะไรที่บ้านพี่วันนี้ มาทำอะไรครับ
แมวตัวอย่าง
ไม่เอาสักอย่าง <laughs> น้ำไม่น้ำไม่กล้าออกกล้องน้องเขามาช่วยน่ารักมาก เขามาช่วยจัดนู่นจัดนี่บนโต๊ะอะค่ะ ก่อนที่เขาจะมาทำพิธีอั่นหน้าตั๋วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาทำยังไงบ้างเนาะ ก็คงไม่นานนะ ปกตินานไหมไม่นานเนาะ
ครับ
ถึงน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง หรือว่าน้อยกว่านั้น อันนี้เราก็ไม่ทราบนะคะ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ให้ดูสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่เราจะขึ้นหน้าตั๋วพระจีนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีหัวทั่วมาทำพิธีให้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่ากระบวนการเขามีอะไรบ้างเนาะ โอเค นี่ก็คือของที่เราจะต้องเตรียมเนาะ ก็มีก็มีเท่าที่เห็นนะคะ แล้วก็พระที่จะนำขึ้นหน้าตั๋วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็เจ้าพ่อกวนอูนะคะ นี่ค่ะ นี่คือหน้าตั๋ว
บอกว่าใช่คุณชาตาแล้วบอกที่บอกว่าเคอรี่ตัดอ่าเขาตีกลับไปกรุงเทพใช่ใช่ไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยโอ้เขาโทรไปอันนี้บอกพี่ชาตาบอกพี่ชาตา
นี่นี่
เราก็งงเหมือนกัน
พี่เทียนหน่อยดีได้ไหมเรามาไหว้
ให้ให้ผม
อันนี้ไม่มี
เอาไม่พื้นไม่พื้นไม่พื้นเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยสักพักแล้วก็ไม่ให้ไปนี้เดี๋ยวให้
เออ
หัวไม่นำตัว
ห้า ห้าหนึ่งเก้า สามสี่เก้า
อืม
บอกว่าอ่าเนี่ยจากมูลนิธิจักรพันธ์ ที่ไปส่งของให้คุณชาตาเดือนสูงอ่ะ โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวทวนทวนทวนศูนย์หก ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสามสี่ ผมบอกเออทีนี้ว่าพี่ชาตาไม่มาแล้วนี่โทรแล้วของตีกลับไปที่มูลนิธิแล้วยึดใหญ่เมื่อกี้ เออแม่ โอ้ยแล้วจะด่าแล้วแล้วจะด่า ก็รีบหยอก
กินเก้าอี้มาหาไม่ต้องบอกไม่ต้องเลยไม่ต้องไม่ต้อง
อุ้ยเก้าอี้เหรอเอาเก้าอี้นี่เอาไหม
ไม่ต้อง
อืม
เชี่ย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 ถูกต้องอะไรยิบตัว มี เข้าไปในทุก
อืม
เดี๋ยวตั้งนำชานะอย่าเข้าไปลึกนะเดี๋ยวไป
อืม
นี่นี่เดี๋ยวมา เลยเลยเลยช่วยได้นะได้เย็นนะ
วางเรา
เออว่าว่า
กูได้ก็ทุก
นี่จึงจึงติดเทียนให้ให้สั่ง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  นี่
ไปขบนะ
โอ้
โอ้
โอ้นี่นี่
อันนี้
ตั้งกลุ่มเลย
ค่ะ
ตั้งกลุ่มมัน
จ้าจ้ะ
เอาไปทุบ
จ้า
อืมมันทำได้
เดี๋ยวนะไม่ค่อยที่นั่ง
ไว้ก็ตอนหลังสี่ปี ใช่ก็เลยนะ
ไปดี
นะ ตรงนั้นล้มมันล้มมันจะตีเข้าลงลงลง
เดี๋ยวไปที่อ๋อ ต้องออก เดี๋ยวมาเป็นแผล
แบบลงลง
เอาไป
เอาไปก่อน บอกไปแล้ว เอาไปกันเลยติดทองแล้ว ฟังกันอยู่ นี่คอยคอยจุดเลย
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเขาจะได้ค่ะ
ทำไม
ใช่จริงสร้างไว้จริงก็ว่าจะกลับมาอยู่ตอนที่เอาเกษียณงานแต่ว่ามาก่อนไง
ตอนนี้ไม่ตั้งเลยไม่ใช่ของทำ
เออมันติดต่อที่เป็นเรื่องมันมันทุกพัน
ไม่เป็นไรมันว่างนะ
จริงเหรอ
สวัสดีค่ะพี่ปายนะคะเป็นไงบ้างคะกับคลิปวิดีโอข้างต้นเกี่ยวกับการอั่นหน้าตั๋วนะคะซึ่งในที่สุดพี่ปายก็มีหน้าตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคือหน้าตั๋วนี้คือเราก็มีพระเทพเจ้าจีนแล้วก็พุทธรูปนะคะของทางพุทธศาสนาเนี่ยอยู่บนหน้าตั๋วเดียวกันนะคะทุกคนอาจจะแปลกใจนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบไม่มีหิ้งพระแต่จริงๆแล้วนะคะอันนี้แล้วแต่บุคคลนะคะว่าบุคคลคนไหนเขาจะแบบว่านับถือพุทธหรือว่าไม่นับถือเทพเจ้าจีนเนี่ยเขาจะมีแค่หิ้งพระแต่ว่าของพี่ปายเนี่ยคือนับถือทั้งเทพเจ้าจีนแล้วก็ พุทธศาสนาค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราไปดูกันนะคะว่าหน้าตั๋วพี่ปายเนี่ยประกอบไปด้วยพระอะไรบ้างค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปดูหน้าตั๋ว เดี๋ยวพี่ปายพาไปดูป้ายทีกองตรงที่หน้าบ้านนะคะแล้วก็จะบอกกล่าวเรื่องราวสักนิดหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นป้ายทีกงนะคะก็คือเป็นเทพเจ้าฟ้านะคะก็จริงๆแล้วสมมุติถ้าใครที่มาที่ภูเก็ตหรือพังงาบ้านเราเนี่ยก็ทุกคนก็จะเห็นป้ายทีกงเนี่ยอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะเสาหน้าบ้านนะคะ ก็พี่ปายก็มีป้ายทีกองวันนี้พี่ปายก็เพิ่งไหว้พระไปค่ะก็คือ ของถวายนะคะมีน้ำชามีธูปเทียนแล้วก็มีผลไม้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านนะคะนี่เป็นในบ้านพี่ปายเองค่ะ ก็นี่เป็น รูปที่พี่ปายได้มาจากอาบูดาบีนะคะก็คือศิลปินคุณหนูแดงเนี่ยเขาได้เขียนรูปภาพอันนี้แล้วก็เขาให้ทางสถานทูตไทยที่นู่นนะคะพี่ปายเลยขอท่านทูตขอไฟล์มาแล้วก็อาจเป็นรูปใหญ่ค่ะมาติดตรงที่ฝาผนังบ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นในบริเวณบ้านพี่ปายนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันค่ะตรงนี้ก็จะเป็น เครื่อง เป็นโต๊ะนะคะก็คือเรามีผลไม้นะคะผลไม้นี้ก็จะมีสามอย่างหรือห้าอย่างก็ได้นะคะแล้วนี่เป็นน้ำชาที่พี่ปายได้ตั้งเมื่อเช้า แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าตั๋วพี่ปายนะคะหน้าตั๋ว องค์ตรงกลางเลยนะคะเป็น องค์เทพเจ้ากวนอูหรือว่ากวนเส้งเต้กุนนะคะหรือที่นี่เขาจะเรียกว่าเต้เอียนะคะซึ่ง ครอบครัวของคุณยายพี่ปายเนี่ยนับถือท่าน ประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วค่ะห้าสิบสี่ปีค่ะ นี่ก็เป็นรุ่นพี่ปายนะคะอันนี้กิมซินเนี่ยพี่ปายเพิ่งได้ มาใหม่นะคะเมื่อตอนช่วงเทศกาลกินเจค่ะ แล้วก็ ปางที่ท่านที่ทุกคนเห็นนะคะเป็นปางอ่านหนังสือนั่นเองค่ะก็พี่ปายเป็นคนแบบชอบแบบ บุญๆนะชอบอ่านหนังสืออ่าแล้วก็เมื่อเช้าก็มีการตั้งน้ำชาให้ท่านนะคะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นกวนอิมพุทธจ้อนะคะเมื่อวานเป็นวันออกบวชของกวนอิมพุทธจ้อนะคะก็อันนี้พี่ได้มาจากราชบุรีค่ะจำไม่ได้แล้วชื่อวัดอะไรนะคะก็ตอนแรกพาท่านไปอยู่อาบูดาบีแล้วก็พากลับมาแล้วมาเปิดเนตรที่ตอนช่วงกินเจปีสองพันสิบเก้าค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นถ้วยน้ำชาที่พี่ปายซื้อให้ท่านนะคะตอนที่อยู่อาบูดาบีค่ะ ต่อไปนะคะต่อไปก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะก็จริงๆแล้วทุกคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมไม่มีพระพุทธรูปแบบปางแบบประธานแต่คือพี่ปายเอาพระพุทธรูปแบบปางอุ้มบาตรเนี้ยไว้บูชาเพราะว่าเราเป็นคนเกิดวันพุธนะเป็นพุธกลางวันค่ะอันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปที่เราได้กราบไหว้บูชาค่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตั๋วของบ้านพี่ปายนะคะ ไม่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 ได้เยอะอะไรก็มีแค่นี้ค่ะไงบ้างคะตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นหน้าตั๋วพี่ปายไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นหน้าตั๋วที่แบบง่ายๆเรียบง่ายนะคะเหมือนแบบเป็นเชิงแบบบุญนิดนึงนะคะเพราะว่าพี่ปายชอบอะไรที่แบบมันเรียบง่ายนะคะก็ยังไงก็วันนี้พี่ปายก็ขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่เสียสละมาดูวิดีโอคลิปของพี่ปายนะคะเดี๋ยวโอกาสต่อไปเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องอื่นนะคะนะคะช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมเรื่องประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยพี่ปายก็คงต้องเบรกเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวพี่ปายก็ทำคลิปเกี่ยวกับ ช่องของพี่ปายต่อนะคะเกิดยังไงขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เป็นกำลังใจให้พี่ปายค่ะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะบาย